ชาวบ้านรีบเก็บข้าวรีบเกี่ยวข้าวเพื่อน เกี่ยวเสร็จตากข้าวรีบเก็บข้าวใส่กระสอบเพื่อ เอาขึ้นยุ้งเพราะว่ากลัวฝนตกพายุจะมาได้ข่าวว่าพายุจะเข้าเนาะก็เลยรีบนิดนึงเนาะ เจ้าของมาเก็บข้าวใส่กระสอบเพื่อจะเอาขึ้นยุ้งแมวก็มานั่งเฝ้าเนาะ แมวก็มาแอบนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้เนาะเฝ้าเจ้าของอยู่ ด้วยความเร่งรีบเนาะชาวบ้านกลัวฝนตกมา เห็นแจ้งเตือนในข้อความในโทรศัพท์ว่า ฝนจะตก พายุจะเข้าก็เลยรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวออกมาจากทุ่งนาให้หมดแล้วก็รีบตากให้แห้งแล้วเก็บเข้า กระสอบเอาใส่ยุ้งข้าวให้หมดเนาะ ลูกแมวมานั่งเฝ้าเจ้าของเจ้าของโกยข้าวใส่กระสอบ จะเอาขึ้นยุ้งแล้วแมวก็มานั่งดูมานั่งเฝ้าค่อยๆย่องย่องย่องไปหาเจ้าของเพื่อน บรรยากาศ บ้านใกล้กับทุ่งนาติดกับทุ่งนาตรงนี้เนาะ ตากข้าวตรงลานดินตรงสนามหญ้าตรงนี้ ตากวันสองวันก็แห้งถ้าฝนไม่ตกเพื่อนนี้เจ้าของนารีบเก็บข้าวใส่กระสอบเพื่อนำไปใส่ยุ้งเทใส่ยุ้งเนาะ